สิ่งยิ่งทองสิ่งยิ่งเสียงทองอยู่ซิมกับสิ่งงามซิมยังหวยสังเกียงนำโมเทียงมุงไหลไว้สู่เสียงจริงนำโมเทียงมุงไหลไว้สู่เสียงจริงนำโมเทียงมุงไหลไว้สู่เสียงจริงอิ่มยังมุงเหี้ยวหยิกมวยจงหงหงโมเฮงหาเขียงคงตีเด็กยังวังสำไว้ยอแจงเรียบไว้วังเสียวจิงเกือหงเชียตั้งหึงปากเต็กแช่กุงหงเชียนำมึงไว้เต็กแช่กุงหงเชียตรงเฮียงโตเต็กแช่กุงหงเชียใส่หึงยิ้มเต็กแช่กุงหงเชียปักหึงจุยเต็กแช่กุงหงเชียเต็กเต็กเสียจูหกเสียงจง ยังยังเกาเสียงตีเงกวังไตเนียงจงเสือเนียมจิงข้อหัวเกียวังไตปุยเสียงยังไกกาหวยจอเจเชียข้อแอเกียวเจียงเสียงสังเสเจียงเสียงจื้อกาปุลีเตเตปุกลีเสียงยังแมงกุยเสสุกเสกุยจิงสีกูอูโจเหงช้างปุกขีปุกมวยปุกทำปุกหวังปุกเกียวปุกตายจิงสีบ่มวยบ่สีส่งเสียงไห้บ่สีหวยส่งเย้าเสียสิมก็พอเทียนเทียนกุยเสียงช่วยหวยต่อเปียผู้เกียงใจมุงจิกแอบผู้งอเทียนโยเชื่อเดียหวยจีแค่เทียนเสียตีเสียเตียงเทียงขังไก่ตีเทียงวังหวยจริงสิงวังที่หวังแก่สีอ่างเลงยี่เจียงเทียงเจียงยี่เหี่ยวกีเพงยี่เส้งบ่มวยจีเมียวจีเจียงเต้าหวยเสียงลี่เตียงคำจีเลงนำโมไตชื่อไตคุยหกหม้อไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโกเอกวังไตเทียงจง ยังเมียงเกาเสียงทีเอกวังไตเทียงจงเสือเนียมติ่งข้อหมอกยาพวงไตปุยเสียงเทียงไตกะหวยต่อเจเชียข้อแอเกียวเสียงเสียงสังแสเสียงเสียงจื้อกาปุกลีเตเตปุกลีเสียงยังแมงกุยแสทุกแสกุยจริงสีกูอูจูหิงช้างปุกขีปุกมวยปุกคำปุกหวังปุกเกียวปุกตายติงสีบ่มวยบ่สีส่งเสียงนายบ่สีหวยส่งเยาเสียสิมก็พอจะแจ้งหวยเสียงช่วยหวยต่อเปียปุกยางใจมุจิกแอบปุกคอเสียงอยู่เจอเตหวยเจเสียแจ้งเสียเจเสียเตียงเตียงข้างไทยเจเตียงวังหวยเจงเสียงวังที่หวังแกสีอังเลงอีเจงเจียงเจียงอีเหี่ยวกินเพงจีเส้งบ่มวยจีเมียวจีเจงเต้าหวยเสียงลิยังคำจีเลงนำมอไตชื่อไตคุยหงมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโลกเอกวังไตเทียงจง ยังเมียงเกาเสียงตีเอกวังไตเทียงจงเสือเนียมหนึ่งท่อหมอกยาพรไตปุยเสียงเทียงไตกาหวยต่อเจเสียข้อเอเกียวเสียงเสียงสังแส เจงเสียงชื่อกาปุกหลีเตเตปุกหลีเสียงเสียงแมงกุยเสจุเสกุยจิงสีกูอูจูหิงช้างปุกกีปุกมวยปุกคำปุกหวังปุกเกี่ยวปุกตายกินสีบ่มวยบ่สีส่งเสียงไห้บ่สีห้วยส่งเย้าเสียสิมก็พอเจเจงอุยเสียงช่วยหอยก็เบียปุกยางใจมุกจีแก่ปุกงอเตรียมโจเจเตียไว้จีเสียเจียงเสียตีเสียเตียงยังกะไข่ตีเดียวว่างไว้จริงจริงว่างที่ว่างแก่สีอังเลงอีเจียงเยียงเจียอีเอวจีเองจีเสียงบ่มวยจีเอวจีเจงเต่าไว้เสียงลี่ยังกำจีเลงนามอไตชื่อไตปุยหกมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโกหกเอกว่างไตเพียงจง นามอไตชื่อไตปุยหกมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโกหกเอกว่างไตเพียงจง นามอไตชื่อไตปุยหกมอไตตีเต็กเต็กเสียจีเสียงโกหกเอกว่างไตเพียงจงเงกว่างไตเพียงจงอีขีกวางเพียงคงตรงเสียมโยเสียเยกีเต็กเต็กเต่าเมืองวังอีสือกาเตียงโมไว้ชีสีกังตั้งเต็กเกกหลักโทตั้งเทียนเทียงตึงหัวนามโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจูนามโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจูนามโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจู
โอ้โหนิ้วเหมือนมากเลย ตัดอ้อยเหรอ
งั้นเล็กๆเราไม่ทำเราทำไปทำงาน
เดี๋ยว
เป็นคน
เดี๋ยวเชโจ้จะโตหูแล้วก็เปลี่ยนใส่ทั้งสองอย่าง
พี่มนต์เจอถุงเท้ายัง
พอให้แล้ว
เสี่ยวไปทำอะไรอ่ะ ปูปูเจ้าที่
ต้นไหนอยู่ไหนหมอลำอยู่ไหน เอามือนี่วะ
ไม่มันที่
โอ้
แล้วเนี่ย
เทียนเทียนไม่อีกเลยพี่
หมอลำซิ่งเหรอ
เทียนเทียนอีกผมกลัวว่าไม่อยู่แล้วมันมันติดโคกแล้วจะไหม้
บัตรร้อยสี่สิบคน
บอก
ขับไปเดี๋ยวตาใหญ่มา ใหญ่มามันก็ที่ได้คอยหลง